ขั้นแรกวิธีการทำโพลีเฟกสติ๊กที่จะรีดติดเสื้อนะครับ ขั้นแรกเลยเอากระดาษฟิล์มมาวางไว้ กับพื้นก่อน จากนั้นก็เอาชิ้นผ้าหรือชิ้นงานที่เราต้องการจะรีดเอามาวางไว้ พอวางไว้เสร็จปุ๊บให้เราลอกมันจะมีแผ่น โพลีสติ๊กเนี่ยมันจะมีสองชิ้นนะครับ เราต้องลอกชิ้นล่างออก ลอกเวลาลอกชิ้นล่างเอออกเนี่ยจะเห็น ชิ้นบนอย่างนี้ อันนี้ชิ้นล่างเราไม่ใช้ เราไว้นอกนะครับ แล้วก็ชิ้นนี้เนี่ยที่จะใช้ แปะลงบนที่ผ้า จากนั้นเราก็เอาเตารีด เตารีด ต้องเน้นนิดนึงนะครับ ให้ตั้งอยู่ที่ cotton cotton นะครับ cotton นะฮะอย่าเกินนี้ถ้าเกินนี้แล้วผ้าท่านอาจจะไหม้ได้ จากนั้นเราก็เอาเตารีดเนี่ย ลงมากดลงในนี้ ใช้เอามือสองมือกดให้แน่นๆแรงๆ ให้นับในใจหนึ่งจนถึงสิบสอง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง แล้วยกออกนะครับ ยกออกตอนนี้โพลีสติ๊กจะติดเรียบร้อยหมดแล้ว จากนั้นให้เราดึงส sticky เขาเรียก sticky นะครับไอเหนียวเหนียวเนี่ยดึงออก นี่คือขั้นตอนดึงออกอพยายามดึงออกตอนที่มันยังร้อนอยู่ อย่าให้ปล่อยนาน เพราะนานแล้วเนี่ยไอตัวนี้มัน